โหนี่คือการลอยแพ
พี่เคย
เอาหนีทั่ว
ระวัง มันไม่ไปมันไม่ไปและมันก็ไม่ไป เอา
เฮ้ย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  เอาเดี๋ยวยกเองดีกว่า
ทันทะแดน
ลอยกระทงเลยว่ะ
ไหนช่วยกันจับคนละข้างอ่ะ
เอาลงไปน้ำลึกก่อนน้อยพอให้มันลอยได้ก่อน
ได้ละ
เสียงมันไม่มีขึ้นมันยังซ่าอยู่ บาย
อ่ะ
ไปแล้ว
กลับก่อนแหละลงดอยก่อน
ใครอะกระปุก เดินไปหนาพี่ตั้มหน่อยจะได้รู้พี่ตั้มท่าไง
ฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะตกท่อไม่รู้ขอบถนนอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่ต้องไปลึกๆ
อะไรนะทั้งไหนนะ
ไปลอยกระทง
ลอยกระทงนี่ เอา ไปแล้ว ตั้งดิ่งไปที่หน้าต่ำในถนน ไม่แตกกันแล้วป้าจะแตกกันแล้ว เอาถ่ายนะครับดิเอา
ถ่ายเขาไปดูที่ไม่เคยเห็นน้ำท่วมกันนี่จักที
ดี อยู่กับสังคม